ชุดปฏิบัติการปราบปรามการทำประมงผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่สืบสวน ศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรี ครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 และตำรวจภูธรภาค 9 ตรวจพบว่าเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564 มีเรือประมงปลอมแปลงสัญชาติจำนวน 5 ลำ พร้อมลูกเรือ 15 ราย ลักลอบเข้ามาภายในประเทศอย่างผิดกฎหมาย โดยเรือทั้ง 5 ลำ จอดอยู่ที่อู่เรือศรีสงขลา หมู่ 2 ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่อายัดเรือทั้ง 5 ลำ เนื่องจากพบว่าปลอมแปลงชื่อบริเวณหัวเรือ จากชื่อเรือมาเลเซีย เป็นชื่อเรือและประดับธงอินโดนีเซีย สำหรับพฤติการของเรือประมงปลอมแปลงสัญชาติ แบ่งเป็น 2 กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 จำนวน 3 ลำ ได้แก่ 1. เรือ KM เอ็ดเบิร์ดจายา 5 ขนาด 30 ตันกลอส พบลูกเรือ 3 ราย 2. เรือ KM กิลาดมาจุจายา 65 ขนาด 148 ตันกลอส ตรวจพบลูกเรือ 3 ราย 3. เรือ KM ฮาซิลมาลิมพา 12 ขนาด 30 ตันกลอส ตรวจพบลูกเรือ 3 ราย เรือทั้ง 3 ลำ มีนายพิทักษ์อิ่มทั่ว อายุ 60 ปี ชาวจังหวัดปัตตานีเป็นเจ้าของ เรือทั้ง 3 ลำออกจากท่าเทียบเรือประเทศมาเลเซีย ตรงมายังอู่เรือศรีสงขลา จังหวัดสงขลา โดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร รวมทั้งไม่แจ้งกรมประมงและกรมเจ้าท่าทราบ ส่วนกลุ่มที่ 2 จำนวน 2 ลำ ได้แก่ 1. เรือจาเด 3 EKS FU UNU 793 ขนาด 210 ตันกลอส เป็นของนางสมสวย คงวัดใหม่ อายุ 65 ปี ชาวจังหวัดปัตตานี ตรวจพบลูกเรือ 3 ราย 2. เรือจาเด 3 EKS FU UNU 794 ขนาด 207 ตันกลอส เป็นของนายสุรัตน์บัวผุด อายุ 55 ปี ชาวจังหวัดปัตตานี ตรวจพบลูกเรือ 3 ราย เรือ 2 ลำนี้ออกจากท่าเทียบเรือประเทศมาเลเซีย มาจอดพักที่ท่าเทียบเรืออำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส แล้วเดินทางต่อมายังอู่เรือศรีสงขลา จังหวัดสงขลา โดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร รวมทั้งไม่แจ้งกรมประมงและกรมเจ้าท่าเช่นเดียวกัน จากพฤติการของเจ้าของเรือ เจ้าหน้าที่ตรวจพบชัดเจน คือแจ้งข้อมูลการเข้าออกท่าเทียบเรือช้ากว่ากำหนด และตัวแทนเรือยื่นเอกสารสำแดงเป็นเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซีย แต่เอกสารไม่ตรงกับตัวเรือ ทั้งสัญชาติ ขนาด และเครื่องยนต์
ประเด็นเรื่องเรือ5ลำนี้นะครับ ก็ มีสาเหตุจากว่าสายข่าวเรารายงานว่า มีเรือประมงต่างชาตินะครับ เข้ามาแอบซ่อมทำบริเวณอู่เรือบริเวณนี้ครับ ก็เลยให้ศูนย์ควบคุมท่าเรือของจังหวัดสงขลาออกมาดำเนินการตรวจสอบ ก็พร้อมกับ วิชาชีพนะครับ ทุกสาขาที่อยู่ในโครงสร้างของศรชลภาค2นะครับ ก็มาปรากฏว่ามี เรือลำเก่าเนี่ยก็พยายามที่เอาขึ้นมาซ่อมทำครบทั้ง5ลำนะครับตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 20 นะครับ ก็เหตุการณ์ต่างนี้ก็ได้นำเรียนผู้บัญชาการตามระดับชั้น ก็ให้ดำเนินการแจ้งความกับทางสภ.สิงหนคร เพื่อขยายผลในเรื่องของการสืบสวนทางลึกต่อไปครับ
เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในด้านการปราบปรามการทำประมงผิดกฎหมาย 2 มกราคม 2565 พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรี ครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือศรชล ภาค 2 ตำรวจสภ.สิงหนคร กองบังคับการตำรวจน้ำสงขลา เจ้าท่าสงขลา ศุลกากรภาค 9 เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน 9 เดินทางมาที่อู่เรือศรีสงขลา เพื่อตรวจเรือที่ยึดอายัดไว้ทั้ง 5 ลำ
ก็ต้องกราบเรียนนะครับนะฮะวันนี้ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะประธาน คณะกรรมการประมง ประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาตินะครับนะฮะวันนี้รัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง การทำประมงโดยถูกกฎหมายนะครับนะฮะเพื่อจะเน้นหนักในเรื่องของการดำเนินการประมงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่อง IUU นะครับที่ผ่านมาต้องกราบเรียนว่า รัฐบาลไทยเนี่ยได้รับการ ปลดใบเหลืองนะครับ แล้วเป็นใบเขียวแล้วในขณะนี้ตั้งแต่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะครับโดย สหภาพยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยโดยรัฐบาล ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนะจึงได้มอบหมายกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาตินะได้ดำเนินการในเรื่องการที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในอาเซียนนะครับในการต่อต้านการทำประมงในลักษณะ IUU ก็คือเป็นการทำประมงที่ ผิดกฎหมายขาดการรายงานแล้วก็ไร้การควบคุมนะครับ
การนำเรือประมงปลอมแปลงสัญชาติเข้ามาในประเทศไทยเป็นความผิดฐานลักลอบนำเข้าเรือประมงเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากรตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. 2560 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับเป็นเงิน 4 เท่าของราคาของซึ่งได้รวมค่าอากรเข้าด้วยแล้วหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดฐานปลอมแปลงหรือปิดบังเครื่องหมายเรือประมงหรือทะเบียนเรือประมงเป็นความผิดตามพระราชกำหนดประมง พ.ศ.
2558 มีโทษปรับตามขนาดเรือตั้งแต่ 600,000 ถึง 30 ล้านบาท โดยเรือประมงทั้ง 5 ลำจะถูกปรับเป็นเงินรวมกัน 67 ล้าน8แสนบาท
โดยในส่วนนี้เนี่ยทางกองทัพเรือนะครับโดยทาง ศรชลนะครับโดยก็คือศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับทางทะเลนะครับนะได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็พบการทำผิดนะครับและได้มีการแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จากการดำเนินการต่อมาในส่วนของชุดปฏิบัติการทางทะเลนะครับนะซึ่งท่านรองนายกประวิตรได้มอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานในการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะครับ และเมื่อเราตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอายัดแล้วก็ กักเรือทั้งหมดทั้ง5ลำไว้นะครับเราพบว่าเรือทั้ง5ลำเนี่ยมีพฤติการนะที่มีการปกปิด นะทั้งในส่วนของเรื่องทะเบียนเรือนะครับโดยการใช้ แผ่นป้ายเรือที่เป็นของมาเลเซียนะครับความจริงแล้วเรือทั้งหมด5ลำเนี่ยเป็นเรือสัญชาติอินโดนีเซียนะครับนะแล้วก็ปกปิดทะเบียนเรือแล้วก็ชักธงของอินโดนีเซียนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรือ5ลำเนี่ยเมื่อเราตรวจสอบพบว่าเป็นเรือสัญชาติอินโดนีเซียทั้งหมด นะครับเป็นสัญชาติมาเลเซียทั้งหมดนะครับซึ่งรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยห้ามเรือมาเลเซียทุกลำนะครับนะเดินทางเข้ามาในน่านน้ำไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรือเหล่านี้เนี่ย ลักลอบเดินทางเข้ามาในน่านน้ำไทยนะฮะโดยไม่ผ่านทั้งพิธีการกรมศุลกากรและไม่ได้แจ้งทั้งกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็กรมประมงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราทำการตรวจสอบนะฮะวันนี้ทั้งผมเองนะฮะทั้งท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือนะครับแล้วก็ทั้งกรมเจ้าท่านะครับกรมประมงแล้วก็กรมศุลกากรนะเราได้บูรณาการทำงานร่วมกันนะครับโดย นำในส่วนของ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบก็ปรากฏว่าเรือที่เราเห็นอยู่นะครับ เมื่อลอก แผ่นป้ายหัวเรือออกนะครับนะ จะเป็นเรือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรือของสัญชาติมาเลเซียทั้งหมดนะครับ ที่เดินทางออกจากท่าเทียบเรือของมาเลเซียนะครับ3ลำแรกเนี่ยเดินทางออกจากท่าเทียบเรือมาเลเซียแล้วก็มุ่งตรงมายังอู่ต่อเรือที่นี่เลยนะครับนะโดยที่มีนายวสันต์เนี่ยเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือนะฮะ จากนั้นเนี่ยอีก2ลำก็เดินทางออกจากท่าเทียบเรือของมาเลเซียเช่นเดียวกันแต่แวะพักที่ท่าเทียบเรือของตากใบ แล้วก็มายังอู่ต่อเรือที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเนี่ย มีการแจ้งการเข้าออกท่าเรือเนี่ยช้ากว่ากำหนด นะพอสมควรนะครับพร้อมทั้งยังปลอมแปลงทะเบียนเรือนะปิดบังอำพรางซ่อนเร้นในส่วนของทะเบียนเรือนะครับเพราะฉะนั้นเรือทั้งหมดทั้ง5ลำเนี่ยวันนี้เราตรวจพบแล้วแล้วแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแล้วออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด18รายนะครับเป็นเจ้าของเรือ3รายใน5ลำนะครับแล้วก็ลูกเรือที่เหลืออีก15คนนะครับ
ประเทศไทยต้องการเป็นผู้นำชาติภูมิอาเซียนในการต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมายตามกฎ IUU โดย 1. เรือประมงไม่ว่าเรือไทยหรือเรือสัญชาติอื่น ทุกลำต้องมีทะเบียน มีสัญชาติเดียว และต้องแจ้งเข้าออกตามกฎหมาย 2. การทำประมงถูกต้อง เรือประมงไทยจะจับปลาต้องมีใบอนุญาต เครื่องมือประมงต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ไม่ทำลายล้างทรัพยากรทะเล ไม่มีการจับสัตว์ทะเลคุ้มครอง สัตว์ทะเลสงวน เช่น โลมา วาฬ พยูน รวมถึงการจับปลาในเขตพื้นที่อนุรักษ์ พื้นที่ชายฝั่งโดยเด็ดขาด 3. แรงงานประมงบนเรือถูกต้อง ทุกคนต้องเป็นแรงงานที่เข้าตามระบบ ได้รับค่าจ้าง สวัสดิการ ครบถ้วน มีเวลาทำงาน เวลาพักตามกฎหมาย ไม่มีแรงงานเด็ก แรงงานบังคับ ไม่มีการขนถ่ายแรงงาน ค้ามนุษย์ทั้งกลางทะเลและบนบก โดยเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นผมต้องกลับเรียนว่าความผิด มีความผิด2ส่วนนะครับ 1. การลักลอบนำเรือประมงเข้ามาในน่านน้ำไทยนะโดยไม่ผ่านวิธีการทางกรมศุลกากร ส่วนนี้มีโทษอัตราโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปี สูงสุด10 ปี นะปรับ4 เท่าของราคาของ รวมทั้งค่าอากรด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นความผิดตามพระราชกำหนดของประมง ส่วนนี้โทษหนักนะครับนะส่วนนี้ มีความผิดฐานปรับอย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ปรับตั้งแต่ 600,000 บาทขึ้นไปนะฮะจนถึง30 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่า ตามขนาดของเรือ ทั้ง5ลำเนี่ย มีทั้ง30 ตันกรอสนะครับ210 207นะครับ148 ตันกรอสนะครับทั้ง5ลำเพราะฉะนั้นผมรวมนะฮะทั้ง5ลำจะถูกปรับ รวมทั้งสิ้นแล้ว 67.8 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้น เหล่านี้เป็นทั้งผมทั้งท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือแสดงให้เห็นว่า เรามีความเข้มงวดกวดขันนะครับเราเป็นเจ้าของ port state คือเป็นเจ้าของท่าเรือที่เรามีมาตรการการเฝ้าระวังที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่า จากนี้ต่อไปนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้รายงานท่านผบ.ตร.ไปแล้วนะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ผมท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเสนาธิการทหารเรือในฐานะ ผู้รับผิดชอบควบคุมดูแลศรชลนะครับก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็สั่งการ กำชับโดยเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปนะครับ เรื่องการดำเนินการเรื่องประมงผมต้องเรียนว่าจากนี้เราจะใช้มาตรการที่เข้มงวด นะครับนะเพื่อ ดูแลชาวประมงที่ทำถูกกฎหมายให้เขาสามารถยืนได้ นะครับส่วนประมงที่ทำผิดกฎหมายผมต้องฝากเรียนนะครับว่าขอให้เข้าสู่ระบบ ที่ถูกต้องนะครับตั้งแต่เรือต้องมีทะเบียนเข้าออกถูกต้อง นะครับเรื่องคนนะครับคนก็ต้องจดทะเบียนนะครับการใช้แรงงานต้องถูกต้องนะครับมีการพักผ่อนตรงตามเวลาการทำงานตรงตามเวลานะครับหรือการทำประมงก็ตามเครื่องไม้เครื่องมือเรือลำกาเห็นนะครับว่าเรือลำนี้เคยมีการล่าปลาโลมาเนี่ย ประมาณ 11 ล้านตัวประมาณ 11 ตัวมาแล้วนะมีการเชือดบนเรือ วันนี้เราเฝ้าติดตามร่วมกับทางกองทัพเรือจนกระทั่งสามารถจับกุมเรือได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำประมงวันนี้ท่านก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องไม่ทำลายทรัพยากรทางทะเลนะครับนะแล้วไม่จับสัตว์ในสัตว์ที่เป็นอนุรักษ์เช่นพยูนปลาวาฬโลมาต่างๆนะครับนะแล้วก็ไม่ทำประมงบริเวณพื้นที่ชายทะเลพื้นที่ชายฝั่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ทั้งเรื่องคนเรื่องเรือเรื่องการทำประมงต้องเดินคู่กัน นะครับวันนี้จากวันนี้ไปประเทศไทยจะเป็น ผู้นำในอาเซียนในเรื่องของการทำประมง IUU การต่อต้านการทำประมงที่ผิดต่อกฎหมาย IUU นะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปผมเองรวมทั้งท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านเสนาธิการทหารเรือท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือทุกภาคนะครับจะดำเนินการจะใช้เวลาอย่างนี้20 วันก่อนสหภาพยุโรปจะมานะครับเราจะตรวจอู่ต่อเรือท่าเทียบเรือ ที่สนับสนุนการประมงอย่างเคร่งครัด
ตามแนวทางการสอบสวน กระบวนการนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้อง และการที่ไทยจะแสดงให้สหภาพยุโรปเห็นว่าไทยเอาจริงในการปราบปรามการทำประมงผิดกฎหมาย จะต้องตัดเนื้อร้ายออกจากระบบราชการไทย ขณะนี้ได้ออกหมายจับแล้ว 18 คน เป็นเจ้าของเรือ 3 คน และลูกน้อง 15 คน และเร็วๆนี้จะมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อันนี้เป็นแถวแรก15 17 คน 18 คนแต่แถว2จะไปถึงเจ้าที่รัฐ นะครับวันนี้ก็ต้องมาดูว่าเรือทั้งหมดเนี่ยเข้ามาได้ยังไง นะครับนะจอดอยู่เป็นเดือนๆแล้วนะครับเจ้าการท่าอยู่ยังไงกรมเจ้าท่าอยู่ยังไง นะครับกรมประมงอยู่ยังไง นะครับนะตม.อยู่ยังไงนะครับนะผมนำเรียนผู้บัญชาทุกระดับแล้วนะครับว่าต่อไปแถว2จะเป็นเจ้าที่รัฐ เพราะฉะนั้นฝากไปถึงในส่วนของตากใบด้วยเช่นเดียวกันนะเรือไปแวะพักที่ตากใบได้ยังไงตากใบไม่ตรวจสอบได้ยังไง วันนี้เราจะไล่ไปทั้งหมด วันนี้ผมมีข้อมูลพยานหลักฐานอยู่พอสมควรแล้วนะครับนะที่จะดำเนินคดีในส่วนของความผิดต่อเจ้าที่รัฐนะครับนะก็เดี๋ยวมาไล่กันต่อนะครับ
ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงพฤติการการกระทำความผิดดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปได้ทราบถึงการทำประมงที่มีความผิดตามกฎหมายค่ะ นอกจากนี้หากประชาชนท่านใดนะคะ พบเห็นพฤติกรรมที่มีลักษณะดังกล่าว สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่ศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรี ครอบครัว ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ